ปีนี้กระทรวงสาธารณสุขกำหนดให้เป็นปีแห่งสุขภาพผู้สูงอายุไทย เนื่องจากผู้สูงอายุในประเทศไทยเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละยี่สิบแปดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งทำให้ประเทศไทยก้าวสู่สังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์
เรากำลังดำเนินการในการจัดเวทีวิชาการ ซึ่งจะจัดขึ้นในวันพุธที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมาภายใต้แนวคิดสังคมผู้สูงวัยก้าวไกลสู่สุขภาวะที่ดี ปีนี้เรากำหนดให้มีการประกวดนวัตกรรม ผลงานวิจัยและ Best Practice รวมถึงผลงาน พี เอ็ม คิว เอ ของสำนักงานสาธารณสุขอำเภอ โดยหมดเขตส่งผลงานวิชาการในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วเราพบกันครับ